สวัสดีค่ะ จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ที่ชมช่องจินตนา Channel นะคะ วันนี้วันที่ 29 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม เร่งๆ ลงเนาะค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าหลายมื้อแล้วที่จินตนาตั้งใจว่าจะลงแล้วบ่ได้ลงค่ะ เพราะว่าบ่สบายอยู่นะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้ดีขึ้นก็อยากรีบลงให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งทันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ จ่อมือเข้ามาแล้วค่ะ คุณผู้ชมเนาะ วันเวลามันใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วทีนี้นะ ถ้าไม่รีบๆ ก็บ่เร่งลงเลยเนาะค่ะ เร่งคักๆ ก็บ่รู้จะเว้าหยังเนาะค่ะ คุณผู้ชม อดสาฟังเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม กะคันบ่เว้าก็บ่รู้ว่าจะถ่ายคลิปไป บ่จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขมันก็มีอยู่แค่นั้นนะคะ คุณผู้ชม จินตนากะอยากฟ้าวลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน แล้วก็อยากเว้าอยากคุยนำเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ บรรยากาศกะฮ้อนแฮงค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ที่หนองบัวลำภูค่ะ 43 องศาค่ะ คุณผู้ชม ตอนนั้นในเวลาบ่าย 2 บ่าย 3 โมงค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วค่ะ 39 องศาตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชม ฮ้อนคักส่ำใดคิดเบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชมเอ้ย อยู่ทางเมืองเลย 45 องศา ในขณะที่หนองบัวลำภู 43 ค่ะ ต่างกัน 2 องศา นำฮ่มไม้ฮ่มไร่ก็คือสิบ่เย็นดอกนะคะ คุณผู้ชม ถ้าเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ใจเย็นๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชม เดินทางไปไสมาไสก็ระมัดระวังค่ะ อากาศมันร้อน ถ้าเฮาขี่รถไปตรงที่มันแดดคักๆ เนาะค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเคยขับรถตอนกลางวันที่แดดแฮงๆ ค่ะ แล้วมองไปถนนมันจะเป็นเหมือนคลื่นทะเลค่ะ คุณผู้ชม มันเหมือนแบบเหมือนคลื่นทะเล แล้วมันจะเป็นไอร้อนขึ้นมานะคะ ระวังยางรถค่ะ คุณผู้ชม ทีนี้นะ ถ้าสภาพยางรถเฮาบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ระวังยางรถค่ะ เพราะว่าความร้อนนะคะ มันจะทำให้ยางรถเราเสื่อมเร็วเนาะค่ะ ก็เลยเป็นห่วงทุกๆ การเดินทางค่ะคุณผู้ชม ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านจากเฮือนดีกว่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แล้วก็วิธีคลายร้อนค่ะคุณผู้ชม เอาผ้าเย็นๆ ค่ะ ไปวางตรงหน้าที่เราจะนั่นพัดลมนะคะ คุณผู้ชม ผ้าชุบน้ำค่ะ ชุบน้ำเฉยๆ แล้วก็เอาไปตากตรงใต้พัดลมนิดนึงค่ะ หรือว่าเหนือพัดลมก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม แล้วมันก็จะพัดเอาไอเย็น มันจะซับความเย็นมาหาเราได้นิดนึงค่ะ แต่ว่าอย่าจ่อหน้าพัดลมมาหาเรานะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าหลังพัดลมมันดูดเอาความร้อนค่ะ มาหาเรา ส่งมาข้างหน้ากับใบพัดของพัดลมค่ะ คุณผู้ชม หมุนมาส่งเฮาค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะร้อนค่ะ ให้หันหน้าพัดลมออกไป แล้วก็เอา เอาหลังพัดลมนะคะคุณผู้ชมหันมาหาเฮาแล้วก็ให้มันดูดความร้อนออกไปค่ะ ออกไปหน้าบ้านยิ่งดีค่ะคุณผู้ชม ถ้ามีตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ ดูดความร้อนออกไปเลยค่ะ แต่ถ้าเราเปิดอยู่ในบ้านค่ะ มันดูดความร้อนเข้ามา แล้วเฮาหันหน้าพัดลมดูดเอาความร้อนนะคะคุณผู้ชม มันแฮ่งร้อนตื่มกันค่ะ อันนี้เคล็ดเนาะค่ะ เคล็ดลับค่ะคุณผู้ชม ที่ท่านทำให้เฮาบ่ออกร้อน เวลาเฮาเปิดพัดลมเนาะค่ะ อากาศร้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เวลามันถืกหน้าเฮาปุ๊บนะคะ พัดลมมันจะมีความร้อนแบบวูบเข้ามา เหมือนเฮาจะหายใจแทบบ่ทันนะคะคุณผู้ชม ยิ่งอยู่ใกล้เด็กน้อยนะคะ อย่าคิดว่าเอาพัดลมไปจ่อหน้านะคะคุณผู้ชมเนาะ สงสารน้องนะ เวลาไปพัดลมมันเข้าไปร้อนๆ แต่ขนาดผู้ใหญ่เฮาก็ยังร้อนนะคะ แล้วก็ความแรงของพัดลมนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ตอนนอนนะคะคุณผู้ชม มีถังน้ำแข็งเอามาวางตรงหน้าพัดลมค่ะ ให้พัดลมพัดเอาไอน้ำแข็งผ่านมา แล้วก็ส่งมาหาเฮาค่ะคุณผู้ชม อันนั้นน่ะจะเย็นค่ะคุณผู้ชม ก็คือซอยได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าทำแบบนั้นนะช่วยได้ค่ะ ผ่อนคลาย ผ่อนความร้อนให้เป็นเย็นได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาก็อยากฝากให้คุณผู้ชมเป็นเคล็ดลับเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ซึ่งอากาศร้อนๆ แล้วเราคิดว่าเราเอาพัดลมมาจ่อหน้าเรานะคะ มันจะเย็น มันก็บ่แม่นเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทุกอย่างมันจะเย็น ก็ต้องใจเย็นๆนำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อากาศร้อนแฮง เห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ เอื้อเฟื้อกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องจินตนา Channel นำแน่เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ที่จินตนาจะลงแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยให้คุณผู้ชมรัวๆลงไปเรื่อยค่ะ มื้อนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีโค้งสุดท้าย ถ้าเป็นไปได้จะสรุปให้หมดเลยค่ะคุณผู้ชม สรุปในคลิปเดียวกันหลายๆอาจารย์หลายๆเซียนนะคะคุณผู้ชม ลงในคลิปเดียวกันเลยเนาะค่ะเนาะ จะได้เห็นแนวทางค่ะ หลายๆแนวทางไปนำกันนะคะ หลายๆอาจารย์ค่ะคุณผู้ชม จินตนาบอกผิด จะได้เห็นแนวทางหลายๆอาจารย์ลงไปในคลิปเดียวกันเนาะค่ะ จะได้เป็นตัวเลือกค่ะ มักไผก็แคปไว้ แคปไว้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาเคยเฮ็ดแบบนั้นเนาะ อันนี้คือแนะนำกันค่ะคุณผู้ชม เอาไว้ดูเป็นแนวทางค่ะ ของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาขอขอบคุณเจ๊แดงเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง บ่ว่าจะเป็นคนตระกูลแสนสุข แล้วก็สกุลจันทร์ แล้วก็แม่สว่าง แม่สาวอุดร แล้วก็ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ แล้วก็อีกหลายๆคนเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตรงหน้าคลิปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จำได้แค่นี้ ก็คือเจ๊แดงให้มาทั้งหมดค่ะ ตัวเลขแนวทางเหล่านี้เข้าทุกงวดค่ะคุณผู้ชม ไม่ผิดหวังค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้เจ๊แดงสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สุขภาพดี ขอให้สุขภาพดีตลอดค่ะคุณผู้ชม เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ให้เจ๊แดงให้มีความสุขกายสุขใจค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาน้ำใจดีดีค่ะเจ๊แดง จินตนามีโอกาสจะไปหาอยู่ค่ะเจ๊แดงเนาะ ค่ะ เอาไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ คนตระกูลแสนสุขวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ วิ่ง 9 กับ 7 ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ 73 93 74 75 21 แล้วก็ 03 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เน้นที่ 73 แล้วก็ 03 ค่ะ 3 ตัวก็ 975 แล้วก็ 375 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 175 ค่ะ อันนี้เป็นของคนตระกูลแสนสุขนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีสายด่วน สายด่วนโค้งสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม สายด่วนมาก็คือค่ะ คนตระกูลแสนสุขให้มา เพิ่นเน้นให้เลยค่ะ เป็น 375 ค่ะคุณผู้ชม 375 แล้วก็ล่างเพิ่นคัดมาให้นะคะคุณผู้ชม ล่างคัดมาให้เป็น 03 ค่ะคุณผู้ชม จากที่อยู่ข้างบนนี้นี่ก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นบนล่างค่ะคุณผู้ชม แต่ทีนี้เพิ่นคัดมาอีกชุดสุดท้ายเนาะค่ะ ต่อกันไปนี่แล้วค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะให้ลงให้เบิ่งค่ะ ก็คือเพิ่นให้มาเป็น 03 นะคะคุณผู้ชม ตอนแรกเน้น 03 อยู่ก็คือตัวนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม แต่จินตนาก็เลยเอามารวมกันเลยค่ะคุณผู้ชม ของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ จากชุดนี้แล้วก็ชุดที่ 2 เนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เบิ่งต่อกันไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม มาแคปหน้าจอก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปเบิ่งสายด่วนของเพิ่นโค้งสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ สายด่วนคนตระกูลแสนสุขค่ะคุณผู้ชม วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ โอ้ย จินตนาวางซ้อนอันนี้นะคะคุณผู้ชม เห็นไม่ชัด วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คนตระกูลแสนสุขงวดนี้ค่ะ ให้มา 3 ตัวคือเก่าค่ะคุณผู้ชม ค่ะ 375 ค่ะ สลับเล่นก็คือ 73 75 แล้วก็กัน 95 ค่ะคุณผู้ชม เก้ามาจากไสกะคุณผู้ชมจับใส่กันเอาค่ะ อันนี้เพิ่นให้มาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ คนตระกูลแสนสุขให้มาค่ะ อันนี้เป็นบนนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นบนค่ะ บน บน บนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ล่างต่างหากเม็ดเดียวค่ะ 03 ค่ะคุณผู้ชม 03 คือดังคักแท้ค่ะค่ะ 3 นี่ดังมากเลยค่ะ 3 มาดัง ดังล่างมากเลยค่ะคุณผู้ชม 03 ตัวเดียวค่ะ จินตนาได้ยินว่าแบบดังมากๆ เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ หาซื้อทันบ่น้อ สลากกินแบ่งค่ะ คุณผู้ชม ไปหาเบิ่งเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ อาจจะเหลืออาจจะยังเนาะค่ะ 03 เนี่ยค่ะ ลองเบิ่งค่ะ คุณผู้ชม ว่าจะมาไหมค่ะเนาะ 3 นี่ดังมากค่ะ เอาค่ะ เบิ่งแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ มาจากการคำนวณของคนตระกูลแสนสุขค่ะ เจ๊แดงให้มาค่ะ งวดนี้ค่ะ เพิ่นให้มาส่ำนี้นะคะ คุณผู้ชม จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางในช่องจินตนา Channel ค่ะ แบ่งปันให้ FC ของจินตนาได้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ FC ในช่องจินตนา Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ คุณผู้ชม ที่เข้ามาในช่องจินตนา Channel ค่ะ ได้เห็นแนวทางรัฐบาลไทยในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้หมาน ขอให้ปังเด้อค่ะ เข้ามาเทื่อแรกก็ขอให้ปังเลยค่ะ จะได้อยู่ดูคู่กันตลอดไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นของงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 1 เนาะค่ะเนาะ พอดี 5 เลยไม่มาค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งเพิ่นไล่หลักดูค่ะ คุณผู้ชม 9 ค่ะ เพิ่นก็ไล่ไปอีกหน่อยหนึ่งก็ฮอดนะคะ 9 97 เนาะนะคะ คุณผู้ชม ก็มีที่มา แต่ว่าเพิ่นเลือกที่จะให้มาตัวเดียวจังซี้นะคะ คุณผู้ชม นี่แหละก็คือแนวทางเนาะค่ะ มันบ่แน่นอนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ถามว่าเด่นตัวนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมขอให้มันๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ทั้งที่ผู้ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมขอให้หมาน ขอให้ปังทุกๆ คนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ